ตรง ถวายความเคารพ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง
Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha.
Tassa bhagavato arahato. Dutiyampi
Paṭisallānā.
Pūrenti sāgaraṃ, evameva.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
พระราชทานบรมราชโองการ กราบบังคมทูลพระกรุ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
Sarvada Gajanana.